การทอเสื่อเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จะนำเอาต้นกกที่เป็นพืชธรรมชาติ มาแปรรูปให้กลายเป็นเครื่องใช้ เสื่อกกทอมือนี้เป็นการรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุบ้านคลองพัฒนา ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ในการทอเสื่อแต่ละผืนจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้จะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทอเสื่อค่ะ 1. เส้นกก กกที่จักเป็นเส้นแล้วจะต้องนำไปตากแดดให้แห้งจนกลายเป็นสีน้ำตาล แล้วจึงนำมาใช้ในการทอเสื่อค่ะ 2. มีด มีดที่ใช้จะเป็นมีดที่มีขนาดเล็ก ปลายแหลม จะใช้ในการจักกกให้กลายเป็นเส้น เพื่อนำไปใช้ในการทอเสื่อค่ะ 3. เชือก เชือกที่ใช้จะเป็นเชือกไนลอน หรือว่าเชือกเอ็นค่ะ เชือกนี้จะนำไปใช้ขึงกับโฮง และสอดไปตามแนวรูของเฟิร์มค่ะ 4. เฟิร์มทอเสื่อ เป็นเครื่องมือสำหรับทอเสื่อ จะใช้กระทบเชือกและเส้นกกให้ประสานกันแน่น 5. โฮง เป็นโครงไม้เครื่องทอใช้สำหรับขึงเชือกไนลอนหรือเชือกเอ็นในการทอเสื่อค่ะ 6. สีย้อม จะใช้สีในการย้อมเส้นกก ทำให้เส้นกกมีสีสันสวยงามตามที่ต้องการค่ะ 7. เตาและปี๊บ เตาและปี๊บเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการย้อมสีของเส้นกกค่ะ 8. ไม้สอดกก มีลักษณะเป็นแบน ใช้สอดเส้นกกไปตามช่องว่างระหว่างเชือก ทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทอเสื่อกก นอกจากนี้เรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage เรารักทุ่งมหาเจริญ